กราบสบายดีอีกครั้งพี่น้อง
ยังบ่ได้เมียพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้เมียค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สาวเสื้อแดงค่ะ ต่อค่ะ
โอ้ย กลัวลูก
เอาลูก
เคยผ่านมาซื่อๆเนาะเฮ้ย บ่ แต่เฮาก็บ่ได้ค่อยเข้ามาเนาะทางนี้เนาะ มีแต่เที่ยวข้างนอก
พี่น้องเอ้ย
โดนๆมาสิ
ฮะ อยู่ในไส เจ้าบ่ทันปล่อยให้เขาซะบ่ ปล่อยให้แล้ว เออ พ่อกับพี่อ้ายพี่น้อง พ่อน้องยอด พ่อน้องขอด
พ่อบักยอด พ่อบักขอดนี่ลูก
บักขอด บักยอดมา พี่น้องเอ้ย สิได้อยู่ตั้งแต่เมียสงสัย ผัวบ่อยู่ พ่อลูกสี่ไปไสล่ะ สบายดีเอฟซีทุกๆท่านเด้อ สบายดีทุกๆคน อัน พี่น้องเอ้ย เอาเสื้อผ้ามาให้แม่กับพ่อเพิ่น แต่ลูกๆน่ะ เออ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อัน เครื่องน้องกระถินกะ มีแต่แบบมันเก่านะ เฮาผัดบ่อยากเอามาให้พี่น้องเอ้ย มาพูดด้วยเลย มีแต่เสื้อพ่อกับแม่เพิ่นสองโตดอก เฮากะใส่ตัวหนึ่งก็บ่ทันละใส่สองโตสามโต มึง เฒ่าแม่เพิ่นยัดใส่ถุงให้
โอ้ย มันนั่งบ่ตื่น
มานั่งพี้เลย
ก็มานั่งพี้นะ
เดี๋ยวจังว่าใหม่ เสื้อผ้าก็ได้จังว่าใหม่ ถ้ามีผู้ใหญ่ อันนี้ขออนุญาตเอื้อยเด้อ เพิ่นฝากมาให้เฮา เฮาบ่ได้ใส่เอื้อยเอ้ย ปันกันใส่เนาะ เนาะเอื้อยเนาะ ลมผัวก็ให้ผัวใส่ ลมเมียก็ให้เมียใส่ สวัสดีป้าลุงดูลูก
สบายดีเนาะ
สบายดีป้าลุง
เออ อีนิดหน่อยนะ
เฮ้ย เสื้อสั่งกันนะบ่ เต้งกันยังบ่ได้ใส่เจ้ ไปหาไอ้หักกับมี
ซื้อมาบ่ทันใส่จักโตนี่นะ
บ่ได้ใส่จักเทื่อ
เออ นะ โตนี้น่าสิลมผัว
มีตัวงาม
มื้ออื่นก็จะมาทางกอกไห เตรียมมันแหละ ต่อเอาสายยางขึ้นมาใหญ่หั่นแหละมา
หลายตู้เติบ
เฮาโทรหาอันนั้นแหละ โทรหาผู้ทางกอกแล้วมื้อเช้านี่ เออ มื้อคืนนี่ ก็เดี๋ยวเพิ่นจ่อยเนาะ อันนี้กะ
ใส่ได้อยู่เนาะ
จ่อย อีแม่เพิ่นเก็บให้
เสื้อมินิเพิ่นเก็บให้เด็กน้อยเนี่ย
แบบเสื้ออีลอยเฮาน่ะ คันสิเอามาให้ใส่มันผัดเด็กน้อยมันใส่เหอะแล้วนะ เพิ่นบ่อยากเอามาให้ มันผัดเก่าโพด แล้วอดเอา ไปเอาไปเขาทงขายเพิ่นเลยเฮ้ย
ทงมันจะเอาคืนติเฮ้ย
หึ บ่เอาคืน อีลอยไปนั่งเฮียงแม่เด้อลูก มึงอย่าเพิ่มนอนบักคำน้อยหมอหนึ่งไปใส่แหละ
แม่นอยู่
อันเด เอาเสื้อฝามาฝากแม่ลูกสี่พี่น้องเอ้ย พอได้ใส่ เสื้อกะเฮาบ่ทันใส่จักเถื่อดอกสองสามโตน่ะ อีกโตสีดำนะเฮาใส่เทื่อหนึ่ง
มาได้เฮ้ย
ปลาโปะอีกได้ค่ะบ่อย่าได้บักหำ
นอนห้องได้แต่สองห้องบ่
ก็ซื้อดินก็ซื้อเรียบร้อยเนาะ
เลยนี่
ใบอันนั้นก็เขาพ่อบ้านเพิ่นสิมาให้น้ำล้างดอก ก็เก็บไว้ให้ดีนะห้ามเสียเด็ดขาดบ่เห็นบ่แม่ใหญ่แล้วแห่งว่าคันใบตาดินเสียนั่นสิเป็นของกูของเก่าแล้ว <laughs> มันบ่แม่นได้แม่เฒ่าตั้งคานพยานยังคือเก่า
เพิ่นจะอันจะเป็นคนอะไร
<laughs> ใบตาดินเสียมันก็เป็นของเขาคือเก่าหั้นแหล้วอะ
บอกเขาเจ้าสิได้อันมาอันหยังก็ไปโปะหยังนะ
เออมื้อนี้แหละบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นเพราะว่า
ไปไส
กับพ่อบ้านกับผู้มาเซ็นกับผู้เฮ็ดห้องน้ำมันแหละพี่อ้ายนั่นแหละพ่อบักขอดนั่นแหละผู้ ไปปูลายมือกับของพ่อบ้านเนาะเราก็เป็นรองพ่อบ้านเฮ้ย นั่นแหละพากันกินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่นะ
อันปลากระป๋องเสา
ก็หันแหล้วเฮ้ยแนวกินกะบ่าวบอยเอามาให้ ขนมปลากระป๋อง มื้อนี้เพิ่นก็ขึ้นปักซองไปอันนั้นแหละธุระให้ซุมเจ้าหั่นละ เพอๆตอนบ่ายตอนค่ำไปจักสิได้มาหา
ประมาณบ่ายเข้าไป
ไปหาเฮ็ดหยังเฮ็ดปวกบ่
เออเฮ็ดปวก
ดีใจนำแหละบัดนี้สิได้ห้องน้ำสิได้ก๊อก
กับเรื่องนั่นแหละ
แม่นอันนี้เฮ้ยอันสองเฮ้ยเกะ
แหละแหละได้รัก เบิ่งสิภาพพี่น้องไปเบิ่ง พอเห็นแล้วแหละเนาะในคลิปบ่าวฟังลาวแต่ว่าเฮาก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งให้ได้รักแดน นี่แหละหมองเฮายืนนี่แหละพี่น้องนี่ก็ไปหาลักหันเนาะ แจหัวหัน ดูเฮือนเพิ่นก็ได้ เฮามาเว้าแล้วก็ขออนุญาตเด้อบ่ได้ขึ้นจักเทื่อมีแต่บ่บอยขึ้นขอขึ้นเด้อเฮือนนี่เด้อ เอ็มมันขึ้นจักเทื่อได้มากับเบา <laughs> มากับบ่าวบอยก็เฮาบ่ได้ขึ้นพี่น้องมื้อน่ะเมื่อวานนี้ซะนี่มันขึ้นมา เสียดายหวดนั่นแหละมาแตง เสียดายแต่หวดนะพาแต่ถิ่ม
หวดนะแต่กี้ว่าเก็บไว้ก่อนเผื่อว่า
อย่าไปถิ่มเจอ
กูน้อยๆ
นี่บ่าวบอยเพิ่นเอามาให้หมอแหกแตกกระโปงพี่น้องเอ้ยโอ้ย
ถิ่มเผาไฟซะว่า
แม่นสาด
ไปหาขี้ซี่ไปก็เอาไปขายมื้อนั้นก็ได้18,000หั้นนะ ซื้อขนมก็
บ่ใส่ส่ง
ซื้อแพงแล้วขนมก็ห่อละอันพันละได้หั้นนะ
น้ำกินละกินนะไสนี่แตง
น้ำกินน่ะว่าต่อไปสิกินน้ำโอ่งเด้โอ่งเฮือนหลังนี่ไปเพาะไว้
เออ นี่เด้ลักแดนก็ได้ <coughs> กระตาน้อยผู้ได้เพราะมาตั้งสงอกอยู่นะฮะ ดังพื้นบ่ เออ นี่เด้พื้นเพิ่นพันแม่นพี่น้อง
แต่ว่าสิได้ซื้ออันถ่านนะ มันดำหั้นนะ ดังพื้นเอาปรุงมันจะกระดำ
เห็นหม้องาม ภาษีซื้อถ่านดังบ่วันนี้
ซื้อถ่าน
ได้หม้องามเลย
ตกกระโดดนะ มันดำ
เรื่องเนี่ยอยู่เนาะ บ่ได้ก่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
อ้าว บ่ได้ก่อ
สบายดีนะลูก สบายดีป่ะลูก
เล่นปลาหม่อม เล่นหัวกันหน่อย สบายดีเด้อลูก
เฮ้ย มันขาวเนาะ
เป็นตาซังบักน้อยๆ นี่เฮ้ย เฮ็ดเบิ่งดูลูก สบายดีป้าลุงดู เอาบ่เงินนี่ เอาบ่ สิเอาให้นี่นะ ค่ะ ให้สบายดีนี่ เอาบ่
นะลูก บ่ทัน
อันนี้ นี่ นี่ นี่
ถูเอาเร็ว
ๆ คณะทำกินหยัง กินแต่นมนะ มื้อละสองกล่อง
เอาอยู่บ่เงินนี่นะหำ
อันนี้เฮาได้อยู่
หำ แล้วกัน มึงดูพี่น้อง
ถูเอาเด้อ ถูเอา เขาเอิ้นมาได้เฮ้ย
บอกน้องดูลูก ถูเอามึงดูลูก อ่ะ ถูซาเอามึงดู โอ้ย อาย เขิน เขิน มึงดูหน้าตานะพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ขี้ร้ายเด้ มันหล่อๆ บักน้อยๆ นี่นะ
ขาวตาสี
เอาให้เอื้อยนะ เอา ซื้อขนม โดย เงยหน้าขึ้นด้วย จับหน้าขึ้นมาด้วย อีลอย หำ อยากเบิ่งหน้านี่นะ โอ้ย หึนเด้ หน้าตาคือบ่คือกันบ่ลูกนะบ่ ไปคนละทีปละแดน
เดียวกันนั่นแหละวะ
นั่นน่ะ อีน้อยๆ นั่นก็เนี่ย หมอนี่ก็ไปผู้หนึ่งหั่นน่ะ ผู้นั้นก็ไปแนวหนึ่ง
อันนี้ก็ได้อยู่ไทย อยู่โคราช
อันนั้นใด
แต่ว่ามันจะคือโคราชเนาะ
เออ
เลี้ยงบัดนี้เลย อันไปงัวนำบ่ทันแล้วได้ในฟาร์มงัวเลย
โพน ได้อยู่ฟาร์มงัวพู้นบัก
ได้ง่ายเนาะ
บ่ บักงัวเอ้ย เฮ้ย
ก็หาได้อัน เขาอยากอันไหนได้ เขาอยากอัน คล้ายๆ เขาอยากอัน
เฮ้ย บ่แม่นหมอนี่ใหญ่กว่าหมอนั่นบ่ กระตูนกระตูน
ว่าอยู่
2 ปี 2 ปี
หมอนั่นเด้
หมอนั่นเด้
หมอนั่น มันเหมือน 4 ปีแล้วบ่
น้อยเนาะ
หมอนี่แล้วใหญ่ อยากใหญ่กว่าอ้าย
แข้งขามันก็ฮึกไปเลย
ซื้อได้กับลูกสี่คนนี่นะ
อันนี้เดือน
เดือน
อันนี้เชอรี่
จ้า
โทษ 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 โทษ
สาวเชอรี่
บางคนเขาเอิ้นดาวหั่นนะ
โอ้ เดือนดาว แม่นแม่น ชื่อดาวหั่นแหละ
เออ ดาว
บ่ต้องไปเชอรี่ดอก
เต้า
บักเต้า บักลุง น้องเดือน น้องดาว น้องเต๋า น้องลุง
คอกงัวก็สิงัวแล้วแหล้วเนาะ
บักงัว
ได้ในคอกงัวเลยอันนี้
โอ้ เฒ่าแล้วยังนอนอู่อยู่ ดูซ้ายผูกอู่มันกับผูกผ้าห่มผูก
มันบอกว่ายังนอนแดด
มึงได้ปวกอันมันดอกมันไม้หักแล้วมาทับตาย
มีแนว โอ้ จักสิไปเข็นอยู่ใส่กันเครื่องเลือดกระท้อนนะ งาม่วงกะมันแดดมันนะ
หนึ่งเตียงเพิ่นกะ คันบ่มีขาดอกพี่น้อง เตียงกะ
โอ้ยเตียงจะนอนเด็ก
ห้องเอา
ที่ก็อยู่นะหาแต่ห้ามมาในนี้ว่าห้ามมามันอันแคบดิ
ลงไปยัง บ่ใครแต่มันเย็นอยู่เด้อเฮ้ยมันมีกกม่วงเนาะ
มันเย็นมีต้นไม้
หาคันนั้นก็
ก็ฉีดออกแล้วบัดอันสิอันนั้นนะ บัดสิม้างเฮือนลงแล้วก็
หาเพื่อนนี่คันแม่นอันนั้นนะเพิ่นว่าอันม้างได้อยากเฮ็ดใหม่ได้บ่
จักแลพังไป
แบบมัน มันอยากเซ่หั้นนะ
FC ค่ะเพิ่นเมตตาใจบุญเพิ่นซอยก็มี
เฮาก็บ่อันนั้นเฮาก็บ่เฮ็ด
หากมีไผอยู่เว้ย
ทางซ้ายบ่าวบอยพุ่นละ
บ่มีไผอยู่ซะ
บ่มีหยังนะ
บ่มี
บ่มีไผบ่
เมื่อคืนนี้เฮ้ยไฟดับจนสิตายเองนะ กำลังสิหลับ
เฮาน่ะนอนหลับเฮาน่ะนอนหลับหัวซีนปิดยังพัดลมนะวะ
เองกำลังสิหลับ
บ่ได้ปิดนะหมอว่าไฟดับ
บ่ดู
มาเลยค่ะ
ว้าที่
ส่วนเราไปนอนอยู่กกม่วง
บางทีก็ใต้ผ้าโคมมันเด้คันทานเบิดก็บ่ได้ใส่
หากเคยก็แหละก็แม่นบ่ได้ฮ้อนเนาะ
มันลึกๆ
แค่แม่นนะมันฮ้อนนี่ลงมา
คือซุมเฮาตะกี้นะเนาะ
พากันลงมานอนอยู่นี่ก็ได้ลงมามันฮ้อนนี่
ตะกี้เฮือนหลังนี้แล้วเขาเจ้าโตมาให้แล้วบัดนี้เลยอันเขาว่าแต่ละเดือนน่ะเสีย2,000 กีบแล้วเขาว่ากองเตอร์มันตายเขาบ่ให้ต่อเฮือนอื่นให้เขาเลยดึงไปบัด
อืม
เขาเลยมาขอดอกไผ่คืน
อ้าว
ไผ่คืนแบบนี้เลย
เออ
อันเด็กคือว่าซื้ออันนี่นะคนที่มาเก็บไผ่เนี่ยเขาให้นะแบบว่าคันโตไผ่อันกองเตอร์มันเสียอย่างเด้
อืม
เขาเลยบ่ให้ต่อไปเฮือนอื่นเฮือนหยังนะใส่ในเฮือนตัวเองได้
ไผมันไปหลายบ่อนเด้อเฮ้ย
จั่งใดก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละเนาะสิเมตตา
คนเด้อ
แม่ลูกสี่พ่อลูกสี่สิได้บ่เห็นพ่อเพิ่น
จกยังปากนะอย่าจก
ไปหาเห็ดพ่อก็ได้
พ่อไปหาอันเฮ็ดปัว
ไปบ่ไปหาอันไปอันบ่ไปเฮ็ดนานำปีนี้ไผสิไปเฮ็ดนานำเฮา
แล้วพ่อไปป่า
ฮะ ไปบ่
ผู้นี้หรือผู้นี้ผู้นี้เอาน้องเก่ง
<laughs>
ยามหิวกะปีนะกะโหหิว
บ่มีเด็กน้อยให้เอาดอก ยังเนาะอีมินปี
ปีปลายปีหกแล้ว
5ปี
สี่เฮ้ยขึ้นอยู่ติ
ปีปลายได้
แต่มันก็สิ
พวกค่ะวะ
สูสีกันเนาะ
นี่เด้ได้เรียนกับลูกชื่อแมวนี่แหละ
หมอลักไหลหมอบ่นอนติ ดึงส่งขึ้นไม่ใช่อีปิ
นอนงานคืน
โอ้ย
น่ะมันใหญ่กว่าบักอ้าย
เด้ แล้วก็เฮียนเว้า
บอกเลขหน่อยติเฮ้ย บอกเลขกันหน่อยกว่า
ตามันคือกันเลยเจ๊
ตาสั่ง
สองคนนี่
นั่นเฮ้ยเองหึนบัก
ว้าย มาตาเดือดเบิ่งได้
เฮ้ยเองสั่งบักตัวน่ะแห้งนะ
ได้หาไปสั่งเบิ่งนะเด้จะสิฮอด 4 โลพุ่นได้
ตาสั่ง โพน
3 โลอัน9 ขีดตอนไหน
หากบักตัวนั้นได้เป็นตาหึนกว่าเฮ้ย
มันหนังมันเฮาบ่ได้มันเด็กน้อยมันกินบ่ถี่มันนั่นน่ะมันเลย
บ่เฮ้ยเพิ่นน่ะเด็กน้อยคนอื่นเนาะเขาก็ไปหาเล่นเชิญแล้วเพิ่
ตัวเล็กๆ
โอ้ย
นเฒ่าแต่พ่อแต่แม่
โอ้ยจักสิไปเล่นใช่เฮ้ยก็คือว่าหั้นแหละ
เอามาเล่นนำบ่
มันเขาบ่ให้เล่นนำ
เขาพากันเล่นน้องๆแง่งๆกัน
ปีนี้เพิ่นว่า เพิ่นสิไปเฮ็ดนานำเขาว่าซะ สิได้ไปอยู่บ่หรือว่าแนวใด
เฮ็ดหน้านำไผ
จัก ก็เพราะว่าเขาก็นักตะกี้ก็ว่านั่นสิไป
ไปเพิ่นหมู่เว้านั่นน่ะนั่นนี่บ่ มันละบ่คักบ่
เขาก็บ่ได้อันนั้น เขาออกเขากล้าไปหยัง เขาก็ว่าเดี๋ยวนี้ เขาก็บอกเขาก็สั่งเขาสิเขาเอง เขาว่า
อืม
ไปหรือจังได๋นะเนาะ เดี๋ยวนี้
หารับจ้างเอา
เออ เขาก็ว่าคันต่อไปก็
หม่องได้จ้างลกก็พากันไปลกเบิดกับพัวหั่นแหละ หม่องได้จ้างดำแล้วก็
เออ ห้อง
ผัด
มันก็เอาเนาะได้อยู่เนาะ
อันนี้ยังบ่ได้ถอดลูกเลย
เฮ้ย โอ้ ผู้ใหญ่เอาเนาะมาปุ๊บบ่
อันนี้ไปซื้อยังคือการทางใส่
นั่นน่ะ เล่นงอมๆ อยู่
คือสิ่งคือของน่ะไป
โอ้ย
ไปบ่แม่นว่ายังอายต่ำไป
มึงดูเฒ่าแล้วยังแหนนมอยู่ เอาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอาเสื้อมาฝาก แม่ลูกสี่ พ่อลูกสี่ พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งบุญส่งความสะดวกสบายมาให้สองยายหลานกับพ่อลูกสี่แม่ลูกสี่เนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นก็ได้น้ำใส่แล้วเนาะ ห้องน้ำด้วย
กอกแล้วก็เฮ็ดห้องน้ำได้บัดนี้
ห้องน้ำก็ ก็ต้องอันนั้นนะ ก็อันอยากได้อยู่ อาจจะสำคัญนะ <laughs> ก๊อกน้ำใส่นี่นะ ลำบาก เขาจะขับยังกะ บัดนี้ไปหิ้วเอา ไปที่ผู้ใส่
นี่แหละสิทางวางนี่แหละกอกก็ได้ หาบ้านนะมันไหลลงตามคลอง
ไปหิ้วแล้วเฮือนเขาสะนางอะนะ ก็ย่านเขาเว้านี่นะ เขาบ่มีเนาะ
เดี๋ยวมื้อแลงสิโทรย้ำอีก โทรไปแลงวานนี่ว่า มื้อตะกี้ว่าสิมามื้อนี้ เพิ่นไปติดงาน อันผู้ทางกอกนะกะ ขอเป็นมื้อฮื้อ
หน้าเขาได้เห็นกันนะเฮ้ย
ขอเป็นมื้อฮื้อได้บ่ เออ ได้ได้ว่ะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผิดพลาดใดๆก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ สวัสดีป้าลุงเด้อลูก บักน้อยๆนี่บ่เคย ตาตีบนี่ เอาเงินให้ก็ยังบ่เอา หึนเด้ หำ
เฮ้ย ไปเรียกเบิ่งนะ
ตาสั่ง โอ้ย
บ่ได้นะ คันแม่ไปเล่นซะกะ